เดี๋ยวยายพักแพ็คไม้กวาดกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า หลังจากห่างหายกันไปไล่มือไล่เวียนบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิง ป้าพอดีป้า เอาให้ช่างมาทำ บนเฮ็ดไม้กวาดเนาะ เฮ็ดใหม่เนาะยามหน้าแล้ง <laughs> ก็เลย เอาน้องมีตังหนูไม่เป็นผิงไฟนู่นนะ ยังไม่ได้เทพื้นเทียเฮ็ดได้หลังคา หลังคาก็ยังบ่แล้วที่ได้เทียมื้อนี้ สี่มือห้ามือแล้วตั้งแต่หลังปีใหม่มาบ่ได้ เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวคันถ้าว่าป้าเฮ็ด เอ่อสร้างอันเทพื้นเรียบร้อยแล้วป้าก็สิมาเฮ็ดคลิปไม้ทำไม้กวาดให้เบิ่งชัดๆให้เบิ่งกันอีกใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัย เอ่อ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามที่คอยเบิ่ง ป้าเด้อจ้ะป้าก็เฮ็ดซุมื้อแนวแต่ว่ามันเฮาอัดคลิปบ่ได้เนาะมันเสียงรบกวนเนาะ เสียง รบกวนเข้าในคลิปแล้วมันบ่ดีเนาะป้าก็เลยบ่ อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> ก็ฟ้าวเฮ็ดเร่งเฮ็ดให้ เอฟ ซี เนาะ ที่สั่งมา อันนี้ก็เฮ็ดเมื่อคืนนี้ เฮ็ดเมื่อคืนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แคมกระสอบป้าซื้อเป็นแคมกระสอบมาแคมตัวเองเบิด ก็เลยเอาแคมกระสอบมาเฮ็ดก็ยาวดีคือกัน บ่ เฮ็ดเมื่อเว้นบ่ทันก็เลยต้องเฮ็ดเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ได้สี่ด้ามด้ามที่ห้ายังบ่นั่นเทีย ก็เฮ็ดเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวไกลอีได้เอาไป ส่งแล้วเมื่ออื่นนี้ก็ว่าอย่าไปส่ง หกสิบด้ามเอาส่งไปเชียงราย ป้าอัปเดตอัน บนเฮ็ดไม้กวาดป่าเนาะ ก็กว้างอยู่เนาะ ตอนแรกมันแคบแล้วก็ฝนหัวใส่ มันนี่ก็เลยเฮ็ดอันใหญ่ๆเด้ ค่ะก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่คอยติดตามป้าเด้อป้าบ่ได้ อัน ห่างหายไปทางใดเนาะ เพียงแต่มี ธุระมีภารกิจหลายอย่างก็เลยต้องนั่นก่อนต้องย้ายกีมาทางพี่เด้อพี่น้อง <laughs> ย้ายกีมาไว้ทางพี่
มันกี่สอง
ฮุกก็ยังบ่ได้ตำเที่ย
กี่สองอันเลย
เออกี่สองอันอันนู้นอันนู้นเสร็จแล้วอันนี้ยัง ไม่เสร็จ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าเอาไว้เบิ่งที่ป้าทำไม้กวาด ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ จ้ะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ